วิธีการแก้ปัญหาที่ผมว่ามันน่าชื่นชมนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเจ้าของรถเขาสบายใจละ ราคาก็แพงไหมครับ
ไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพง นี่คือสำหรับเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟฟ้า
ใช่
นะครับ ก็คือจะเป็นนี่ที่ช่างชัยเคาะให้ดูนะครับ แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ ระบบอื่นที่เราต้องทำแบบ
ไม่ไม่มันก็มีอยู่แค่นี้ครับครับ
หลักๆแค่นี้คือสำหรับไฟฟ้าจะมีปัญหาแค่ตรงนี้
ใช่ แค่ตรงนี้
นะครับฉะนั้น ในการสังเกตเมื่อกี้คือที่เราลองโยก
พวงมาลัย
พวงมาลัย
มันจะดังกุกกักกุกกักกุกกักเราก็แก้ปัญหาให้รถนั่นแหละครับให้ยังไงให้ทนนะครับ
มีอาการดังนะฮะ อ่าฮะ ใช่ใช่
ที่เขามาหาเราคือทุกคนทำแล้วก็อยากได้ใช้ยาวๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วไม่นานมาเสียเงินอีกแล้วก็ ไม่ไหว
ตรงนี้คือเมื่อกี้นี่ที่ช่างชัยไปแนะนำให้ดูนะครับ ในการเคาะที่ล้อหรือรวมถึงเราหักพวงมาลัย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ นี่คือกรณีรถยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นการควบคุมระบบไฟฟ้า
ใช่
ทีนี้ผมถามเพิ่มนิดนึง มันสามารถ modify ไหนๆก็นี่เป็นการแก้ปัญหาละ
ครับ
ระบบที่เป็น pressure แรงดันสูงๆแบบน้ำมันไฮดรอลิก เราแปลง